สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 8 นะคะ เดือน 5 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะหวยฮานอยเนาะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะสาวอรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ ให้ เด่นที่ 4 แล้วก็ 8 นะคะ มาตัวเด่นนะคะ เมื่อวานเนาะ มาตัวเด่นนะคะ เด่น 4 แล้วก็โค้งสุดท้ายสาวอรฟัน 4 นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเจาะไม่เข้านะคะ แต่ตัวฟัน 4 นี่มานะคะ สำหรับตัวเจาะเนาะเสียดายนะคะ เมื่อวานนี้ 4 นะคะ ฟันที่ 4 เนาะ43 นี่มาในรอบเฉพาะกิจนะคะ ให้ 42 45 นะคะ ออก 43 เสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ในรอบ VIP นะคะ 14 14 ก็ไม่มีเนาะมี 42 นะคะ PPFC ให้ 42 มา 4114 เนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถนำตัวเด่นนะคะ ไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะ บางทีตัวเจาะก็ไม่เข้าเนาะ ก็เอาตัวเด่นไปพิจารณาได้นะคะ สำหรับตัวเด่นใน วันที่ 8 นะคะสะโอนให้เด่นที่ 2 นะคะ เด่นที่ 2 แล้วก็ 8 สำหรับตัวฟันนะคะสะโอนฟันที่ 2 นะคะโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะถ้าพี่ๆ FC ชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นในวันนี้ก็จะเป็น 28 20 08 นะคะ 72 สำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมี 05 17 75 21 นะคะสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็มี 4 คู่นะคะ แล้วก็ชุดเน้นก็ 4 คู่นะคะ สำหรับ 3 ตัว 280 081 7 2 4สำหรับ3ตัวนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวที่ชอบนะคะในชุดโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ไม่ชอบตรงสาวออนนะคะ ก็สามารถ นำคู่อื่นนะคะไปพิจารณาได้นะคะ28 20ในชุดเน้นนะคะใน ชุดกันก็จะเป็น21 71นะคะ ใน3ตัว 3ตัวก็จะเป็น280นะคะแนวทางวันนี้เนาะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายฮานอยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนเจาะให้นะคะก็แนะนำจับตัวเด่นไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ FC ชื่นชอบได้นะคะ แนวทางวันนี้ก็ ให้เด่นไปที่2แล้วก็8นะคะชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ ไปได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ VIP เลยนะคะพี่ๆ FC อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กลัวลืมเนาะ ถ้าชื่นชอบนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ